ได้สมใจหวังคู่รักคนดังเฉลยเพศลูกคนแรกแล้ว ต้องบอกเลยว่าแต่งงานและใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาได้สักพักแล้วสำหรับน้ำฝนพัชรินทร์และอาร์มพิพัฒน์ซึ่งทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์หวานๆมาให้ยิ้มตามกันตลอด อย่างก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกคนแรกแล้ว หลังพยายามอยู่นานหลายปี และเผลอแป๊บเดียวน้ำฝนท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว เตรียมนับถอยหลังเจอทายาทคนแรก ล่าสุดทั้งคู่ได้จูงมือกันมาเฉลยเพศลูก ให้ลุงป้าน้าอาและแฟนๆทุกคนได้ทราบกันว่า เจ้าเด็กน้อยที่นอนอยู่ในท้องน้ำฝนเป็นเด็กผู้ชาย โดยน้ำฝนได้ออกมาโพสต์ภาพ พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า มาเฉลยแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณที่ทายกันเข้ามาสนุกสนานเลย มามีนั่งอ่านทุกเม้นที่ทายกันเข้ามาเลยค่ะ อีกไม่กี่วันจะพาเด็กน้อยมารายงานตัวนะ It's a boy เฉลยเพศลูกแล้ว เฮลั่นได้ลูกชายจ้า